ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาในหัวข้อบรรพบุรุษอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 3 กองเช่นเดิมค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ค่ะ ทำสมาธิดีๆนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกองที่ 1 กันเลย กองที่ 1 บรรพบุรุษอยากบอกอะไรกับคุณ ท่านบอกว่า ท่านยังรักคุณอยู่นะ แล้วก็ ท่านยังคอย อยู่กับคุณ ช่วงนี้ หรือว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ย คุณอาจจะมีเรื่องทำให้คุณเครียดเนาะ ทำให้คุณเครียดแล้วก็นอนไม่หลับ มีกังวลนู่นนี่นั่น บางทีคุณก็อาจจะกังวลในเรื่องที่แบบมันยังไม่ได้เกิดขึ้นเนาะ ท่านบอกว่าท่านยังอยู่กับคุณนะ ท่านคอยเฝ้ามองคุณอยู่ค่ะ สำหรับ ข้อความจากบรรพบุรุษถึงคุณนะคะ สำหรับคนกองที่1เนาะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคนกองที่1เนี่ย ท่านคอยช่วยส่งเสริมคุณในเรื่องของความเป็นอยู่การใช้ชีวิต ที่อยู่ในบ้านคุณนะคะ แล้วก็คอยช่วยเหลือคุณเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินเนาะ ให้คุณมี เขาเรียกว่าอะไร เหมือนมีค่าใช้จ่าย มีเงินให้ใช้จ่าย ให้คุณได้อยู่อย่างสะดวกสบายเนาะ บางคนอาจจะเป็นเงินที่ พวกท่านทำไว้ตั้งแต่ตอนที่พวกท่านยังอยู่เนาะ แล้วก็ตกทอดมาถึง รุ่นของพวกคุณนะคะ เป็นไปได้ค่ะ ท่านอยากให้พวกคุณอยู่กันอย่างสุขสบายเนาะ ไม่ลำบากนะคะ แล้วในส่วนที่ว่าคุณกังวลเนี่ย คิดว่าเดี๋ยวท่านจะช่วยนะ ท่านอาจจะช่วยให้คุณเนี่ย พบกับทางออกเนาะ บอกว่าคุณอย่ากังวลมากเกินไปนะคะ เหมือนกับว่าทุกปัญหาเนี่ยย่อมมีทางออกเสมอ ท่านอาจจะส่งใครสักคนมาช่วยเหลือคุณก็เป็นไปได้ค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่1นะคะ ที่ช่วงนี้คุณกำลังตัดสินใจเลือกอะไรสักอย่างอยู่เนี่ย ที่เกี่ยวกับ ระยะยาวค่ะ ให้คุณ คิดดีๆเนาะ ใจเย็นๆก่อนที่ว่าคุณจะทำอะไร ตัดสินใจทำอะไรลงไปอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวคุณจะได้ไม่ต้องมา วิตกหรือว่ามาเครียดทีหลังเนาะ สำหรับคนกองที่1นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มค่ะ อันนี้เป็นไพ่คู่บุญค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับคนกองที่1ไพ่คู่บุญอยากจะบอกอะไรกับคุณ เราเปิด2ใบนะคะ บรรพบุรุษเนาะต้องการจะสื่ออะไรกับคุณ รางวัลชีวิตนี่ ดวงมาค่ะ กองที่1นะคะ และ ศึกษาหาความสุข เรียกได้ว่าคนกองที่1เนี่ยค่ะ คิดว่าเดี๋ยวเร็วๆเนี้ย ท่านอาจจะบอกว่า จะมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ รางวัลชีวิตอาจจะหมายถึง สิ่งต่างๆที่คุณทำเอาไว้อะค่ะ สิ่งที่คุณเหนื่อยมาเนาะที่คุณพยายามมา ในปีที่ผ่านมาในปีที่แล้วมาเนี่ย ถ้ามันยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยถ้าคุณกังวลอยู่เนี่ยไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นรางวัลชีวิตให้คุณเนาะ สำหรับบางคนที่แบบเหนื่อยมาทั้งปีแล้วว่าเอ๊ะทำไมมันไม่สำเร็จสักทีมันดูแบบ ครึ่งๆกลางๆนะ แต่เดี๋ยวเร็วๆเนี่ยค่ะ บรรพบุรุษคุณฝังบอกว่าเดี๋ยวมันจะสำเร็จนะ เพราะคุณได้มังกรทองเห็นไหมคะ แล้วก็พันถ้วยรางวัลไว้เนาะ คิดว่าในเรื่องของโชคลาภวาสนาเนี่ยเร็วๆเนี้ยคนกองที่1กำลังจะมีมาค่ะ แล้วคุณเห็นไหม ตัวเลขตัวนี้53นะคะทุกคน เห็นไหมเอ่ย อันนี้53นะคะแล้วก็อีกอันนึง35ทุกคน นะมันต้องมีนัยยะอะไรบางอย่างละ เรียกว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเข้ามาหาคุณเป็นการเปลี่ยนแปลงในการต่อยอดในด้านการทำเงินของคุณนะคะหรือไม่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อต่อยอดในชีวิตการงานของคุณเนาะ เพื่อให้คุณเนี่ยมีความสุขมากขึ้น ศึกษาหาความสุขก็เหมือนกับว่า คุณน่ะจะ เรียนรู้ที่จะมีความสุขได้ในชีวิตประจำวันเนาะเพราะคุณได้9เหรียญข้างล่างเนี่ยค่ะ การใช้ชีวิตประจำวันการหาความสุขของคุณคุณจะทำได้ง่ายมากขึ้นบางทีการหาความสุขคุณอาจจะไม่ได้แบบใช้มาได้ด้วยเงินเนาะอาจจะเป็นในเรื่องของแบบมอบความรู้สึกดีๆให้กันแบบ2ถ้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มอบความรู้สึกดีๆให้กันเท่านี้คุณก็ได้รับรู้ถึง ความสุขเล็กๆน้อยๆที่แบบ ไม่ต้องใช้เงินเนาะ แต่เร็วๆนี้สำหรับคุณกองหนึ่งคิดว่าคุณจะได้หลุดพ้นจากความกังวลอะไรหลายๆอย่างเนาะแล้วก็หาความสุขได้ในแบบฉบับง่ายๆที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ ขอให้คนกองที่1โชคดีค่ะทุกคนเป็นข้อความที่ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกับคนกองที่2เลยค่ะ คนกองที่2บรรพบุรุษอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ กองที่2ก็ดีนะคะ ออกมาแบบค่อนข้างดีเลยค่ะ เป็นไพ่ The Emperor เนาะ คิดว่าคนกองที่2เนี่ย หลักๆแล้วเนี่ย คุณต้องมี ความมั่นคงแล้วแหละใน ระดับหนึ่งในชีวิตเนาะ แล้วเหมือนคุณต้องการที่จะ มั่นคงต่อไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนคุณอยากจะขยับขยายอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งคุณคิดว่า สิ่งที่คุณเป็นอยู่เนี่ย คุณไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ คุณคิดว่าคุณสามารถที่จะ ทะเยอทะยานได้มากกว่านี้ค่ะ บรรพบุรุษคุณบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ มันจะมี เขาเรียกว่าอะไร ในเรื่องของ ช่องทางเนาะ ช่องทางในการ ที่จะทำให้ตัวคุณ กิจการคุณ ตัวงานของคุณ มีความมั่นคง แล้วก็เติบโตได้มากขึ้นนะคะ แต่ช่วงนี้ให้ระวังเนาะ ในเรื่องของ การพูดจาก็ดี หรือว่าในเรื่องของ ความรู้สึกก็ดีนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะหวั่นไหวก็เป็นไปได้ค่ะ หรือว่าบางทีอาจจะมีแบบ ความเห็นไม่ตรงกัน ความคิดไม่ตรงกันบ้างเนาะ บางคนอาจจะความคิดไม่ตรงกับคุณพ่อคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บรรพบุรุษคุณก็ อยากบอกให้คุณใจเย็นเนาะช่วงนี้นะคะ เหมือนว่าเวลาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้คุยกับท่านดีๆ บางคนอาจจะหมายถึงคุณน้าคุณอาคุณปู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณปู่คุณตาอะไรแบบเนี้ย ให้คุณคุยกับท่านดีๆเนาะ ใจเย็นๆ ค่อยๆพูดกันด้วยเหตุผลค่ะ เพราะว่าอาจจะมีในเรื่องของแบบการพูดจาที่แบบว่า อาจจะ ไปกระทบกระเทือนจิตใจท่านเนาะ ค่ะ คิดว่าเดี๋ยวการทำเงินการต่อยอดอะไรบางอย่างของคนกองที่2เนี่ยค่ะ มันจะมี ลู่ทางอะไรบางอย่าง ที่จะสามารถทำให้คุณทำเงินได้มากขึ้นเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มค่ะ เป็นไพ่คู่บุญค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเปิดกัน2ใบค่ะ อุ๊ย อันนี้เด้งออกมา ทุกคนเหมือนกองที่1เลย เขาเด้งออกมาเนาะ แม่หมอก็เลยหยิบออกมานะคะ ผู้หญิงดุ นะ กองนี้บรรพบุรุษก็จะให้รางวัลคุณอีกแล้วนะคะสำหรับคนกองที่2เนาะ เหมือนกับว่า คิดว่าในปีที่แล้วมาเนี่ยเราเจอ ในเรื่องของปัญหา ในเรื่องของ พิษเศรษฐกิจอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะเนอะทุกคนปีนี้คิดว่ามันจะเริ่มฟื้นฟูแหละ ก็เหมือนคล้ายๆกับว่าคุณจะได้รางวัลชีวิตนะคะ จากที่คุณเหนื่อยมาทำงานเหนื่อยมา คิดว่าปีนี้ค่ะ ในเร็วๆนี้ค่ะคุณจะได้ผลตอบแทนที่ดีเนาะเพราะคุณได้เป็นมังกรทองเห็นไหมคะ ในจีนเนี่ยค่ะในประเทศจีนก็เหมือนว่ามังกรเป็นในเรื่องของอำนาจโชคลาภ วาสนาเนาะ เรียกว่ามาครบค่ะ ประกอบไปด้วย แล้วเราก็ประกอบด้วยผู้หญิงดุเนาะ ผู้หญิงดุเนี่ย รูปอันเนี้ยค่ะจะคล้ายๆกับ ราชินีถือดาบเนาะในไพ่ ยิปซีนะคะ คิดว่าสำหรับคนกองที่2เนี่ย คุณอาจจะเป็น ผู้หญิงก็ได้ค่ะมีโอกาสเป็นผู้หญิงเหมือนกันที่คุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง สามารถใช้สติปัญญาอะไรที่ ช่วยในการ ตัดสินใจได้อย่าง มุ่งมั่นเนาะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองค่ะ มั่นใจในตัวเองแล้วก็เป็นคนที่ คิดไว ทำไว หนักแน่น แล้วก็เชื่อมั่นในความคิดของคุณเองสูงเนาะ คิดว่าคนนี้น่าจะมีบริวาร เยอะนะคะกองที่2นี่เรียกว่าน่าจะเป็นระดับของ ท่านประธานบริษัทหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการ แน่ๆสำหรับคนกองที่2นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของบรรพบุรุษฝากบอกเนี่ยอีกในกรณีหนึ่งก็คือขอให้คุณมีความมั่นใจเนาะ ให้คุณมีความมั่นใจ หรือในอีกกรณีหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณ อยากได้ความช่วยเหลือคุณอาจจะได้ความช่วยเหลือจากผู้หญิงที่แบบ ดูมีอำนาจดูแบบดูดุนิดนึง ผิวขาวเหลืองเนาะ ตาเขาจะดุค่ะ ผมสีเข้มนะคะ คนเนี้ยอาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณ ในเรื่องของเขาอาจจะมาเชื่อมต่อรอยแผลระหว่างคุณกับคุณพ่อคุณหรือคุณกับคุณน้าคุณอาคุณก็เป็นไปได้บรรพบุรุษท่านบอกมาอย่างนี้นะ อ่านตามไพ่นะคะทุกคน จะออกมาประมาณนี้เนาะ โอเค ยังไงขอให้คนกองที่2ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงๆเนาะ เดี๋ยวเรามาต่อกับคนกองที่3เลยค่ะ คนกองที่3บรรพบุรุษฝากบอกอะไรกับคุณ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะ สำหรับคนกองที่3นะคะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายเนาะ อาจจะโยกย้าย อาจจะปรับฮวงจุ้ยที่บ้านคุณหรือเปล่า บางคนอาจจะมาศึกษาศาสตร์ฮวงจุ้ยมาว่า บ้านเรา อยู่ติดกับสุสานนะ ควรจะปรับตรงนู้น แก้ตรงนั้นปรับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะสำหรับคนกองที่3บรรพบุรุษคุณอาจจะฝากมาบอกว่าปรับฮวงจุ้ยหน่อยไหม ช่วงจะตรุษจีนนี้แล้ว ให้แบบปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นหน่อยไหม อะไรแบบเนี้ย หรือถ้าเกิดว่า ใคร ทำเรื่องเกี่ยวกับพวก เอกสารสัญญาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายอะไรแบบเนี้ยค่ะ คิดว่า ช่วงเนี้ยเรื่องคุณน่าจะเดินหน้ามากขึ้น หรือไม่ก็สิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกังวลอยู่อะค่ะ คุณจะได้รับความยุติธรรมมากยิ่งขึ้นเนาะ สิ่งที่คุณกังวลอยู่หรือว่า บางคน สำหรับบางท่านที่จะมีการโยกย้ายงานหรือว่าโยกย้ายที่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ คุณจะได้ ความ ยุติธรรมเนาะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ดี คุณอาจจะไม่โดนโกงอะไรแบบนี้ค่ะ นะคะ ท่านจะช่วยให้คุณอะไม่โดนโกง มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มค่ะ คนกองที่3 อันนี้เป็นไพ่คู่บุญนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดเพิ่ม2ใบค่ะ ตอบแทนบุญคุณ คนกอง3คุณมีผู้สูงอายุที่บ้านไหมเอ่ย ต้องมนต์สะกด คุณนี่ 4 5 นะ การพัฒนานะทุกคน step by step นะสำหรับคนกองที่3นะคะ บรรพบุรุษอยากบอกอะไรกับคุณ คิดว่า บางทีช่วงนี้นะ คุณอาจจะย้ายมาอยู่บ้านหรือเปล่า ย้ายมาทำงานที่บ้านเนาะ บางคนอาจจะออกจากงานประจำเพื่อมา คอยเลี้ยงดูผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ แบบมาช่วยดูแลท่านเนาะมาช่วยงานที่บ้านอะไรแบบนี้ค่ะ คุณอาจจะเป็น ลูกคนโตก็เป็นไปได้เนาะ แล้วคุณก็ สละตัวเองอะเพื่อมาดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านเนาะทำหน้าที่ของ บุตร ที่ดีนะคะทุกคน และช่วงนี้นะคนกองที่3ค่ะบรรพบุรุษท่านฝากบอกมาว่า ช่วงเนี้ย คุณอาจจะต้องใช้คำพูดเยอะ ใช้คำพูดในการเจรจาค่อนข้างเยอะนะคะ เขาบอกว่า ให้ ช่วงนี้ให้พูดแต่สิ่งดีๆ พูดจาดีๆในปีใหม่นี้เนาะ จะตรุษจีนบางคนอาจจะเป็นคน ลูกหลานคนจีนอะ จะตรุษจีนแล้วให้พูดแต่คำดีๆอย่าพูดคำหยาบ อะไรประมาณนั้นค่ะให้พูดเรื่องดีๆเข้าไว้เนาะว่า เดี๋ยวชีวิตเราจะมีอะไรดีๆมากขึ้นนะปีใหม่นี้ชีวิตเรา จะเปลี่ยนจากร้ายกลายดีนะทุกคนอะไรแบบเนี้ย ให้มองในแง่ดีไว้ให้มองในแง่บวกพูดแต่สิ่งดีๆเพราะคิดว่าคนกองที่3เนี่ย คำพูดคุณเนี่ยถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะ คุณเห็นไหมอารมณ์แบบสาริกาลิ้นทองนะคะทุกคน บางทีคนกองที่3คุณอาจจะพูดอะไรแล้วมันจะกลายเป็นอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นคนกองที่3เนี่ยคุณอย่าพูดในแง่ร้ายเด็ดขาด ไม่งั้นนะเรื่องร้ายๆอาจจะเกิดขึ้นกับคุณเนาะให้คุณพูดแต่เรื่องดีๆไว้นะสำหรับปีใหม่นี้นะคะ โอเค ค่ะสำหรับคนกองที่3นะคะขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ และแม่หมอฝาก ให้ทุกท่านนะคะฝากกด Subscribe ให้ช่องแม่หมอด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ